เป็น นักธุรกิจอยากเป็นเจ้านายตัวเองแต่พอทำแล้วมันถูกกับดักซ่อนเอาไว้กูไม่ไปไหนละอยู่ที่เดิม กลัวละกลัวตกงานกลัวไม่มีรายได้กลัวไม่มีอะไรเลี้ยงครอบครัวกลัวได้ค่ะอยู่ได้แต่เราต้องหา เอาความกลัวเนี่ยค่ะมาเป็นสิ่งที่จะทำให้เรากล้ามากขึ้นเรากลัวแต่จะทำให้เรากล้าที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งไหมสำหรับคนที่ มีงานประจำอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ มีธุรกิจอยู่แล้วเป็นของตัวเองมันดีไหมถ้าเราจะมีอีกช่องทางหนึ่งให้คุณมีธุรกิจเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจที่ ใช้ทุนนะคะที่น้อยมากๆสำหรับการก่อตั้งธุรกิจครูนะคะจากคนที่ทำงานประจำลาออกจากงานประจำ แล้วมาเจอผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ที่ครูกระแตนะคะมีปัญหาเรื่องของระบบภายในไม่มีมดลูกตัดมดลูกออกนะคะไม่มีมดลูกไม่มีประจำเดือนแล้วค่ะก็มีปัญหาอะไรคะระบบฮอร์โมนระบบการนอนหลับพักผ่อน ระบบผิวผมขนเล็บอะไรมีครบทุกอย่างนะเพราะมันเซลล์มันถูกตัดมันก็เสื่อมมันก็ขาดการทำงานใช่ไหมคะเพราะถูกตัดไปแล้ว แล้วก็ด้วยวัยด้วย ตอนนี้44แล้วค่ะ44ก็จะมาด้วยอะไรคะรอยตีนกาฝ้ากระโน่นนี่นั่นผิวโอ้ครบทุกอย่างไขมันแล้วกรรมพันธุ์ก็ความดันเบาหวานนะคะแล้ว ก็มีมะด้วยนะบุพการีรุ่นคุณปู่คุณย่าในมะด้วยนะคะความดันเบาหวานมะ มาด้วยอย่างนี้ค่ะเราก็อุ๊ยตายละ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะไปฝั่งกรรมพันธุ์คุณพ่อหรือคุณแม่ดีอย่างเงี้ยค่ะจะไปฝั่งปู่หรือไปฝั่งย่าหรือไปฝั่งยายหรือฝั่งตาเราก็ไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้กูต้องป้องกันไว้ก่อนจริงไหมคะสิ่งที่ต้องรู้เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเอ้าในเมื่อเจ้าของแบรนด์ท่านประธานมาดามหนึ่งผู้หญิงยุคใหม่ ผลิตมาเพราะว่าอะไรกรรมพันธุ์ก็เหมือนครูกระแตกรรมพันธุ์ทั้งบ้านก็มะเร็งเบาหวานความดันก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะกินกาแฟกันอยู่แล้วคนก็กินกาแฟกันอยู่แล้วเอาเลยนะกาแฟนี้ต้องไม่มีน้ำตาลกาแฟนี้ต้องไม่มีครีมเทียมและเอาอะไรมาแทนค่ะโปรตีนจากถั่วเหลืองมันเป๊ะเลยค่ะคนไม่มีฮอร์โมน ได้โปรตีนจากถั่วเหลืองมันก็มาปรับสมดุลเรื่องของฮอร์โมนให้ครูกระแตเอา กรรมพันธุ์เบาหวานและชอบกินอะไรหวานๆชอบกินแป้งกินขนมหวานอะไรเงี้ยก็ได้นี่ค่ะใช้สารซูคราโรสแทนน้ำตาลลดความเสี่ยงเรื่องมะด้วยนะคะมันมีงานวิจัยอยู่แล้วค่ะเราไม่ได้มาเคลมอะไรนะคะแต่ให้เราอะค่ะลดความเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันมีงานวิจัยอยู่แล้วว่ากินน้ำตาลกินครีมเทียมมันก่อให้เกิดอะไรใช่ไหมคะทีนี้เราก็แค่ไม่เอาน้ำตาลมาใส่ในกาแฟเราไม่เอาครีมเทียมมาใส่ในกาแฟเราก็ทดแทนด้วยสารให้ความหวานซูคราโรสให้ โปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วผิวพรรณล่ะคะครูกระแตผิวพรรณก็มีคอลลาเจนจากพืชเลยนะของเราเป็นสูตรเจแล้วเรื่องของ นี่นะคะอันนี้คือเสียงนะคะคือเสียงเล็บของครูกระแตโคตรแข็งแรงและผมเนี่ยค่ะ ผมแข็งแรงเพราะว่าอยากจะกระชากผมใครอย่ามากระชากผมครูกระแตนะโอ้เนี่ยค่ะคือมันมีความเนี่ยค่ะเดี๋ยวรูปไปเนาะ เนี่ยค่ะ มันมีความแข็งแรงเนาะของผมก็คืออะไรคะเป็นแคลเซียมเป็นกระดูกเนาะอย่างเงี้ยค่ะมันก็แข็งแรงมากขึ้นเนื้อก็แบบ ไม่ใช่อ้วนนะคะมันแบบเขาเรียกว่าเนื้อแน่นเนื้อแน่นเป๊ะเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นะคือมันได้ทั้งสุขภาพความสวยความงามแล้วก็มีอีกหลายคนนะคะที่อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เรื่องของ เส้นเลือดขอดแล้วก็เรื่องสายตาอย่างวิสตอมครูเดือนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เรื่องของลืมแว่นไปเลยใช่ไหมคะให้ทุกคนมาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ด้วยได้สุขภาพได้ธุรกิจด้วยเดี๋ยวครูนะคะจะให้โปรโมชั่นสำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์สดนะถ้าใครสนใจเรื่องของ การดูแลสุขภาพทักครูกระแตมาค่ะสั่งซื้อสินค้าได้แต่ถ้าใครนะคะ ครูกระแตซื้อกินยกลังเพราะมันคุ้มได้สิทธิพิเศษแต่ถ้าใครนะคะอยากเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่อย่างที่ครูเดือนบอกครูไลฟ์สดแล้วก็สอนออนไลน์สอน ไลฟ์สดสอน คิดคอนเทนต์โพสต์ขายสินค้าทุกช่องทางคุณอยากไปแพลตฟอร์มไหนไปได้หมดเลยแต่ครูบอกได้เลยค่ะตอนนี้คนหลั่งไหลไปในแพลตฟอร์ม TikTok เยอะมาก เยอะมากครูไลฟ์สดไม่ถึงชั่วโมงหรือชั่วโมงประมาณเนี้ย55 นาทีโดยประมาณที่ไลฟ์จริงๆคนติดตามเยอะมากหลักพันหลักพันอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น นะคะถ้าใครอยากจะไปต่อในเรื่องของออนไลน์คนที่อยากเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่แล้วก็มีหัวใจ